ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
ตลอดสี่ทศวรรษที่ผ่านมา เรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ห้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
พี่คะกองทุน บี แคร์ และ บี แคร์ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ผมราชพลาวนิชอยู่กับคุณศิ ศิรัทยาอิสระภักดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โก้สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
สวัสดีครับ อืมเป็นไงบ้างฮะอ่าเปิด
วันนี้
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะคะ
อ๋อวันนี้ใครๆก็พูดถึงเนาะ
ที่ factor สำคัญใช่ค่ะล่าสุด
อืม
จี ดี พี ไตรมาสสามก็ขยับขึ้นได้ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาดที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยก็คือต่ำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยปีที่แล้วในไตรมาสสามเนี่ยเขาได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเลขการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่ะ
อืม ครับก็ที่ขึ้นมาได้เนี่ยก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่ Service Sector แล้วก็ตัว Consumption ซึ่งเขาบอกว่า
ใช่
นโยบายการเงินการคลังที่ถล่มออกมาในช่วงหลังๆลดดอกเบี้ยเอ่ยแล้วก็พยายามลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure เนี่ยก็ทำให้ตัวเลข ในแง่ของ Service Sector มันโตขึ้นมาใช่ไหมฮะตัวเลขนี้เห็นว่าประมาณสิบเอ่อ
อืมฮึ
Retail นี่ขึ้นมา สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นะฮะแล้วก็แต่ว่าตัวเลขทางด้าน ภาคอุตสาหกรรมกับ
ภาคอุตสาหกรรม
Export ก็ยังชะลอลงนะฮะ
ถูกต้องค่ะก็เลยทำให้
อืมแต่ว่ามันก็มาเกลี่ยๆกลบๆกันไปก็ตัวเลขออกมาที่ หกจุดเก้า แล้วก็เชื่อว่าแนวโน้ม quarter สี่โดยปกติมันก็จะดีอะนะ ในแง่ของตัวเลข export อะไรพวกนี้มันน่าจะขยับเพราะเป็น seasonal ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ตามเป้าหมายนะอืม
อืม
แต่ก็ดูเหมือนตลาดไม่ค่อยขานรับเท่าไหร่
ก็เป็น เราตอบไปในเชิงลบซะเยอะด้วยในบางตลาดเพราะว่ามีหลายปัจจัยนะคะซึ่งจีนเขาก็ตั้งใจเปลี่ยนสอง
อืม ครับ
part หลักของเศรษฐกิจก็คือจากภาคอุตสาหกรรมไปเป็นภาคบริการนะคะแล้วก็จากการส่งออกหรือการลงทุนเนี่ยไปเป็นการบริโภคมากขึ้นเราก็เลยจะเห็นตัวเลขสอง digit ที่เคยมีไม่น่าจะได้เห็นอีกแล้วแล้วก็หลายท่านก็ประเมินว่าอาจจะลดลงมาเรื่อยๆจนเหลือ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ดีกับเศรษฐกิจเขาแล้วก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วด้วย
ก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้ศัพท์
ค่ะ
new normal กันทั้งโลกนะประเทศไทยก็
อ่าใช่
new normal เข้าเหมือนกันนะฮะก็ตลาดตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้บวกมานิดหน่อย
มาดู ค่ะ
สิบเจ็ด
อืม
จุดนะก็แค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ สามพันสี่ร้อยแปดจุดสี่หนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
อืม
ส่วนตลาดหุ้นไทยมามาดูบ้านเราแป๊บนึงก่อนนะคะเซ็ตวันนี้ก็เคลื่อนไหวใช่ตอนแรกก็ปรับบวกได้นะคะแล้วก็มีย่อตัวในบางจังหวะแต่ว่าก็ไม่ลึกนะคะแล้วก็ล่าสุดก็อยู่ที่
อ่าก็ไซด์เวย์
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปดจุดศูนย์แปด ลงไปแค่จุดสามนะคะก็คือไม่ถึงหนึ่งจุดนะคะแล้วก็ volume เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะที่มี volume สูงสุดวันนี้ทิปโก้มาแรงทีเดียวนะคะวันนี้ราคาล่าสุดเนี่ยขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหนึ่งบาทสิบสตางค์อยู่ที่ ยี่สิบสองบาทสี่สิบ เอส ซี ไอ ลงไป ยี่สิบ สตางค์นะคะอยู่ที่ แปดบาทสิบ ส่วน Advance กับ
ครับ
K-Bank ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ Advance เนี่ยสองร้อยสามสิบ บาท K-Bank หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทวันนี้ อาร์ พี ซี เข้ามามี volume หนาแน่นด้วยนะคะก็เป็นอานิสงส์ของราคาพลังงานที่ขึ้นมาขึ้นอีกสักไม่ถึงเอ่อหนึ่งบาทก็คือขึ้นมาสองสตางค์อยู่ที่
อืม
สี่บาทสิบหกสตางค์ค่ะ
อืม ทิปโก้เนี่ยหลังๆได้มาแบบเงียบๆเหมือนกันนะ
ใช่มาเงียบๆแต่ว่าขึ้นเพียบ
เห็นขึ้นมาสักสองสามอาทิตย์แล้วล่ะทีละทริกทีละทริกเนี่ย เขามีข่าวอะไรไม่รู้กันอืม
ค่ะ ก็เป็นเรื่องผลประกอบการด้วยแล้วก็มีเรื่องอานิสงส์เพราะว่าทิปโก้เนี่ยเขาก็มี business เขาเรียกอะไรคะที่เป็นศัพท์เขาเยอะเหมือนกัน
อืมครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะว่าแปดวิธีทำให้พอร์ตพังใครอยากให้พังล่ะ
ค่ะ <laughs> มาดูเป็นข้อเตือนใจแล้วกัน
ครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
แอล ที เอฟ สองกองทุนเด่นจากบลจกรุงศรี เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มจ่ายปันผลดี กองทุนจ่ายปันผลแล้วทุกปีตั้งแต่จัดตั้งกองทุนปี สี่เจ็ด เค เอฟ แอล ที เอฟ อี คิว เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มเติบโตสูง เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนดี พร้อมรับสิทธิ์ลดภาษีเมื่อลงทุนภายใน สามสิบ ธันวาคมนี้ รับหนังสือชี้ชวนสอบถามโปรโมชั่นโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรี ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
พี่คะกองทุน บี แคร์ และ บี แคร์ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
อ่ะมาว่ากันด้วยเรื่องอะไรนะฮะแปดวิธีทำให้พอร์ตพังก็อันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
เครื่องเตือนสติมากกว่านะ
อือฮึ
อืม อ่ะเป็นของผู้ใดนะฮะ
ค่ะอ่ะ
Radar Investor or Money
เป็นของ All Money ค่ะ Stock Radar นะ
อืม
เป็นข้อมูลที่ถือว่าเป็นข้อเตือนใจและกันสำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะลงทุนนะคะแล้วก็เราพูดถึงข้อดีมาแล้วว่าเออลงทุนยังไงให้ประสบความสำเร็จแต่ต้องยอมรับว่าข้อผิดพลาดของการลงทุนก็มีเยอะเขาก็เลย list มา
แต่อันนี้เราจะเน้นเรื่องหุ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะลงทุนในหุ้นด้วยตัวเองด้วย
อืมอืม อ่าอ้าวเอาเลยฮะ
ข้อแรกเขาบอก
ข้อ กับ
ไม่ใส่ใจหาความรู้ซื้อขายบ่อยเกินไปนะคะเขาบอกหุ้นเนี่ยเหมือนกับคนคือมีลักษณะนิสัยของตัวเองก็มีหวือหวาบ้างเชื่องช้าบ้างนะคะถ้าเรารู้จักไม่ดีพอควบคุมไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้กลายเป็นเราเนี่ยถูกหุ้นควบคุมแทน
อืม อืม อื
น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อคิดหนึ่งนะคะคนกำลังดูข้อมูลจากทางด้านของอาจารย์สมจินสอนไพศาลแกเคยเขียนไว้เหมือนกันเรื่องของ เอ่อการลงทุนโดยการซื้อขายเยอะๆยิ่งถ้าซื้อขายทุกวันสมมติเขาเขามีตัวเลขอะค่ะเดี๋ยวคนกำลังหาข้อมูลแต่เท่าที่จำได้
คอมมิชชั่นกินหมดอะไรเงี้ยเหรอ
เหมือนใช่เหมือนกับว่าถ้าเรามีเงินหนึ่งล้านบาทนะคะแล้วเราถือหุ้นแค่ วันเดียว นั่นหมายถึงว่าเราซื้อขายทุกวัน วันทำการมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัน แล้วก็คิดค่าธรรมเนียมประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็แปลว่าเราจะเทรดเนี่ยด้วยค่าคอมมิชชั่น หนึ่งล้านบาทต่อปี
อืม
ก็เท่ากับว่า หนึ่งล้านบาทที่เป็นต้นทุนเราหายไปกับค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดเลย อันนี้คือคิดแบบง่ายๆ
อืม
ไม่ได้มี รายได้จากการลงทุนกำไรจากการลงทุนหรือขาดทุนเลยนะคะ ก็คือคอมมิชชั่นเกลี้ยงเลย
อืม
ถ้าซื้อขายทุกวันนะ
อืม อืม
ผิดกับคนที่ซื้อขายปีละวันนะคะ ก็จะเสียค่าคอมมิชชั่นแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง อันนี้เขาคิดคำนวณมาให้นะคะจำตัวเลขคร่าวๆได้ประมาณนี้
อืม อืม ครับ
อืมก็เป็นข้อคิดแรก
อืม ข้อสองบอกไม่ทำความรู้จักกับตัวเองก็คือไม่ไม่ know yourself เลยนะฮะ
<laughs>
อืมคือมันอย่างที่ว่าซื้อขายบ่อยเกินไปอะไรอย่างนี้มันอาจจะเหมาะกับสำหรับบางคนที่เขาจะเป็นนักเทรดเขาก็เขาก็เลือกที่จะเป็นนักเทรดใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกมีเกมแข่งขันกันนี่ใช่ไหม trader super trader อะไรต่างๆนานา
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีสไตล์แบบนั้นเราก็ไม่ควรจะไปทำแบบนั้นอ่ะ
คือ <laughs> เขาบอกว่าถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเนี่ยนะคะ เราก็จะลงทุนอย่างมีความสุขยากหน่อย ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะรู้จักตัวเองก่อนนะคะ
อืม
know yourself ก่อน ค่อยไปรู้ว่าเอ๊ะเราหุ้นหรือวิธีการที่เราลงทุนแบบไหน มันเหมาะกับเรา
อืม
มันทำให้เราลงทุนแบบมีความสุขด้วยนะคะ อาจจะลงทุนแบบใจเย็นๆก็ได้ จะลงทุนแบบซื้อมาขายไปทุกวันก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนสไตล์นั้น บางคนเขาก็ไม่ได้ทำงานเลย ก็คือเป็นนักลงทุนเต็มตัว แล้วเขาก็สนุกกับการเทรด
อืม
แล้วก็ได้กำไรในแต่ละวัน
อืม
ซึ่งถ้าเขาทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเขาเอง ทั้งในแง่ของเงินที่เป็นผลตอบแทน
อืม
แล้วก็ในแง่ของความสุขในการลงทุนด้วย
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักตัวเองด้วย
ข้อสามนี่ก็บอกว่าเล็งผลเลิศมากเกินไปคือบอกโดยปกติแล้วแน่นอนแล้วเวลาเราซื้อหุ้นเราก็หวังว่ามันจะมี
อืม
capital gain นอกเหนือจากปันผลนะผมว่าเผลอๆหลังๆพวก trader เขาไม่ได้สนใจปันผลด้วยซ้ำใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เขาก็ไอ้ส่วนต่างราคานั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเอ่อถ้าเราไปเล็งผลเลิศมากไปบางครั้งมันก็อาจจะไปไม่ถึงฝัน
อือฮะ อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับได้ฮะก็คือถ้าพูดง่ายๆคือก็ต้องรู้จักจะเอ่อเขาเรียกอะไร
อืม
stop loss นะฮะ
ค่ะ ใช
ความเสี่ยงที่รับได้เนี่ยควรจะมีทุกครั้งที่มีการซื้อหุ้นเนี่ยต้องรู้ว่าเฮ้ยเรายอมรับให้มันตกได้สักเท่าไหร่
่ อืม
อืมส่วนใหญ่ไม่มีนะส่วนใหญ่ไอ้ตรงนี้จะเปิดโอเพ่นไว้นะ
เกิน ใช่
ก็คือยิ่งลงยิ่งไม่ขายอะไรเงี้ยคนไทยเนี่ย
เป็น unlimited loss
อืม
<laughs> แต่ว่าไม่ let profit run นะเขาบอกว่า
อืม
เออ ซื้อหมู อ่าซื้อดอยขายหมูนะคะกันเยอะเลยอืม
อืม อ่า
ก็จะได้มีวินัยด้วยในการลงทุนเพราะว่าแต่ก็แล้วแต่บางคนบอกไปแล้วลงทุนระยะยาวยาวแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นฐานหุ้นตัวนี้ยังไงก็ดีแน่ๆการที่หุ้นตกเนี่ยในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นโอกาสในการลงทุนให้กับคนกลุ่มนี้ที่รู้พื้นฐานจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ซื้อขายตามจังหวะเท่านั้นด้วยเหมือนกัน
แต่แต่อย่างว่าฮะถ้ามันมี limited loss เนี่ยอย่างน้อยมันจะรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเลยมาถึงจุดนี้แสดงว่าปัจจัยบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญแล้วล่ะใช่ไหมเพราะนั้นเราอาจจะถึงเวลาต้องยอมขายมันแล้วไง
เปลี่ยนละอืม ค่ะ ใช
อืม่แต่ถ้าเราบอก unlimited ขึ้นขาขึ้นนี่โอเคเราอาจจะมองว่ามันดูดีนี่
อืมถูกต้อง
เราก็ sell sell อืม
<laughs> นั่นเป็นข้อสามนะคะเล็งผลเลิศมากเกินไปข้อสี่ติดตามดูมากเกินไป
อืม
จริงๆแล้วติดตามดูน่ะดีนะคะแต่ว่าก็ต้องเหมาะสมด้วยอย่างเช่นก่อนซื้อก็ดูงบรายไตรมาสซื้อแล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ควรจะดูในแง่ของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารการดำเนินงาน Market Share ในตลาดทำการตลาดขยายไปได้แค่ไหนแล้วบริหารต้นทุนดีไหม ไม่ใช่ไปดูว่าเอ้ย ราคาวันนี้เป็นยังไงเฮ้ยตอนนี้มันขึ้นแล้วเฮ้ยตอนสายลงเฮ้ยตอนบ่ายขึ้นอีกคือไปดูราคาที่เหวี่ยงไปตลอดทั้งวันแบบเนี้ยมันก็อาจจะเผลอลืม
อืม
หลักคิดที่เราตัดสินใจซื้อหุ้นนี้เนี่ยนะคะเจ้าของไปตั้งแต่แรกก็ได้นะคะเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปดูมากเกินไปคือซื้อแล้วเนี่ยก็ไปทำในฐานะเจ้าของกิจการดีกว่านะคะไม่ใช่ว่าโอ้ไปเป็นเทรดเดอร์สำหรับใครที่เป็น
อืม อืม
นักลงทุนระยะยาวหน่อย
อืมข้อห้านี่บอกไม่ได้ใส่ใจการลงทุนอย่างจริงจังคือไม่ใช่ไม่สนใจหุ้นไม่ใช่ไม่สนใจหาความรู้เพิ่มเติมแต่ว่าเขาบอกว่าเพราะตลาดหุ้นไม่เคยหลับปัจจัยที่ทำให้ตลาดหรือหุ้นตัวนั้นเปลี่ยนนิสัยมีอยู่มากมายเหลือเกิน
อืม
อืมอันนี้ก็ในกรณีที่เราก็ต้องยอมรับว่ามันยิ่งบริษัทไทยเนี่ยก็ชอบ diversify กันจังเลย นะเพราะนั้นเดิมตอนเข้าตลาดมาทำอย่างนึงเอ๊ะไปมาเอ๊ะเปลี่ยนไปทำอีกอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาจะเห็นชัดนะไอ้พลังงานทางเลือกอะไรเนี่ยนะ
อืมใช่ใช่
ใครใครต่อใครก็กระโดดลงสนามนี้กันหมดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืมตอนนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจบางทีเขาเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนธุรกิจไปแล้วเรายังไม่รู้เลยบริษัททำเรือมาทำงานทางเลือกมีเลยนี่ใช่ไหม
เขาก็มีข้อคิด อืมใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูหุ้นพลังงานทางเลือกหลายตัวเนี่ยทุกบริษัท ส่วนมากดีกว่าออกมาให้ข่าวว่าเดี๋ยวจะได้กี่เมกะวัตต์แต่รวมๆกันเนี่ยเกินโควต้าที่รัฐบาลจะให้ไปหลายเท่าตัวเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันมีคนที่ได้จริงๆกับคนที่
อืม
อาจจะ เขาเรียกอะไรตั้งความหวังไว้สูง
อืม
กว่าที่ศักยภาพหรือว่าเออเขาจะได้ในอนาคตอันใกล้นะคะก็เลยทำให้สุดท้ายราคามันก็กลับมาสู่พื้นฐานของมัน
ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวมาต่ออีกห้าข้อแล้วกันเอ๊ะมันแปดข้อเนี้ยอีกสามข้อนะฮะ
ค่ะสามข้อ ค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
พี่คะกองทุน บี แคร์ และ บี แคร์ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน
ตลอดสี่ทศวรรษที่ผ่านมาเรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ห้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
มาดูอีกสามข้อนะฮะ <coughs> ข้อหกมองอดีตมากกว่ามุ่งอนาคต
ค่ะ
อันนี้คือ
อืม
ข้อเสียบางคนมักจะชอบไปดูอดีตใช่ไหมอืม
<laughs> ไปเชื่อ
อืม
ว่าโอ้ยหุ้นตัวเนี้ย อย่างเช่นเอาหุ้น classic case บ้านปู
อือฮึ
มีคนเคยตั้งราคาเป้าหมายว่าจะขึ้นถึงพันกว่านู่น แต่แล้วอุตสาหกรรมถ่านหินนะคะ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็กลับเป็นช่วงขาลง
อืม
ร่วงมาไม่เห็นฝุ่นเลย ก็เลยทำให้หลายคนเห็นความหวังลึกๆว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยเนี่ยจะกลับไปขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ แต่เราไม่ได้ดูพื้นฐานจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าอย่าไปมองอดีต
อืม
มองอนาคตดีกว่าว่ามันจะไปทิศทางไหนต่อ เหมือนกับเวลาเราหาแฟน อันนี้คือทางด้านของคนเขียนบอกไว้ซับ
อืม
เรดาร์นะคะ บอกให้เรามองว่า เอ้ย อนาคตเราจะไปกับเขาได้ไหม เขาชีวิตความเป็นอยู่ยังไงเข้ากับเราได้หรือเปล่า
อืม
ธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ดูว่าอดีตเคยดี แล้วอนาคตมันจะกลับมาดีแบบเดิมก็ไม่ใช่ ก็ต้องประเมินกันใหม่เหมือนโกดักอะที่ไม่ยอมเปลี่ยนมาเป็นฟิล์มสักทีจนสุดท้ายก็ตายไปเป็นต้น
อืม ครับ
นะคะ
ข้อข้อเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องเป็นหลักเป็นเรียกอะไรเบื้องต้นเลยด้วยซ้ำที่จะต้องพิจารณานะ ก็คือปัจจัยพื้นฐานเนี่ย บางครั้งเราไม่ค่อยสนใจปัจจัยพื้นฐานกันเราฟัง
อืม
เขาเรียกอะไร เจ้าพ่อเจ้าแม่ในตลาดซะมากกว่า <laughs> อะไรเงี้ยอืม
ค่ะ เยอะด้วยนะคะ
นะฮะ
เขาบอกว่าบางคนบอกดูแล้วไม่เข้าใจอ่ะมันงงงบการเงินคืออะไรตัวเลขเห็นแล้วปวดหัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำธุรกิจอะไร
อืม
แค่มีพายกระซิบบอกมา
อืม
เขาบอกว่าเขานี่ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยหุ้นตัวเนี้ย เฮ้ยเจ้าเข้า อ่า เดี๋ยวขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเจ้าเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เราก็ตามไปสุดท้ายก็เจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นลงทุนเนี่ยควรจะดูปัจจัยพื้นฐานเป็นหลัก
อืม
ไม่ใช่ดูแค่ผิวเผิน คือรู้ตัวย่อแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเนี่ยก็ผิดแล้ว
อืม
ดังนั้นต้องรู้ด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดี แต่อย่างน้อยก็รู้ก่อนว่าเขาทำอะไร โอกาสมีไหมในการเติบโตหรือการขยายกิจการ และจะคืนกลับมาให้กับเราในฐานะผู้ถือหุ้น
อืมคือบางครั้งไอ้ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะผมผมก็เรียนตามตรงกับหลายๆท่านเลยอ่ะผมก็ไม่ได้สนใจไอ้พวกตัวย่อต่างๆมากมายนะคำว่าปัจจัยพื้นฐานในทัศนะผมก็คือว่าเราต้องเข้าใจ
อืม
sector ของธุรกิจวงจรของเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็ sector แต่ละ sector แล้วเราค่อยลงย่อยไปว่าในแต่ละ sector นั้นเออมันมีบริษัทไหนที่เข้าท่าเข้าทาง เพราะนั้นถ้าไปดูโห
ค่ะ
อาร์ โอ อี อาร์ โอ ไอ อะไรต่างๆนานานี่บางครั้งผมก็ดูแบบ เพื่อเขาเรียกอะไรเพื่อ make sure มากกว่าเออว่าเอ๊ที่เราคิดว่ามันดีมันดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอัตราการจ่ายปันผลเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะบางทีหุ้นอาจจะดูปัจจัยพื้นฐานดีมากแต่ไม่ค่อยจะปันผลเลยฮะ
ประกอบ อืม อืม อืมถูกต้อง
ก็คือแบบเอาไปลงทุนขยายอยู่ตลอดเวลาเงี้ยนี่เราก็เซ็งๆลงไปแล้วก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมอืม
ใช่ ถูกต้องค่ะ ก็ดูหลายปัจจัยประกอบกันนะคะ
ครับ
สุดท้ายบอกความโลภและความกลัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนในตลาดเนี่ยจะซื้อเมื่อโลภและขายเมื่อกลัวนะคะ เราก็จะเจ็บตัว
อืม
ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ค่อยมีความรู้สึก <laughs> นี่คือสิ่งที่ เอ่อ Stock Radar บอกไว้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเหตุผลมารองรับ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แล้วก็มองเห็นอนาคตของบริษัทนั้นๆ และมีแผนรับมืออยู่ตลอดเวลาทำให้เขาไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องซื้อเมื่อโลภและขายเมื่อกลัวเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนในตลาดค่ะ
อืม
อืม
อย่างส่วนตัวผมเนี่ยการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะถ้าพูดถึงลงทุนในหุ้นนะไม่พูดถึงกองทุนรวมเนี่ยผมผมมักจะชอบเปรียบเปรยไม่รู้เคยพูดกับทางคุณ เอ่อเฟิร์นยังก็คือผมว่ามันเหมือนเราเลือกที่จะแต่งงานกับใครอ่ะ
อืม
เออเพราะนั้นเราก็ต้องรักปักใจหน่อยไหมกว่าเราจะโอ้โหเลือกแทบแย่แล้วไอ้ลักษณะถ้าเลือกมาแล้วแป๊บแป๊บขายนี่มันอย่างนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่คนรักมันเป็นกิ๊กซะมากกว่า
<laughs> อ่าเอาอะไรอย่างนี้เรามีได้คนเดียวหรือเปล่าคะ <laughs> มีได้ตัวเดียวหรือเปล่า
อ้าวแต่ก็ถ้าหุ้นหุ้นเด่นๆเราก็มีมีไม่เยอะอยู่แล้วไงใช่ไหมที่เราคิดว่าเออมันเป็นหุ้นในฝันของเราอย่างเงี้ยเหมือน
อืม อ่าใช่ อื
นางเอกในฝันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่โอเคมันอาจจะต้องมีเขาเรียกอะไร
ค่ะ
ตัวประกอบ
อืม
บางส่วนที่อาจจะทำให้ชีวิตชีวามันหวือหวาบ้างอันนั้นอาจจะเป็นกิ๊กเป็นอะไรว่าไป อันนั้นอันนั้นก็มองในแง่แบบนะ ธรรมชาติของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ บางคนบอกไม่รู้ตัวเองเป็นยังไงก็ลองมันสองแบบเลย
แต่
แบบพื้นฐานด้วยแบบว่าเทรดด้วย แล้วมาดูว่าให้แบบไหนมีความสุขมากกว่า ผลผลกำไรดีกว่าด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่มีความสุขแต่ขาดทุนอย่างเงี้ยก็เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าสุขบนอะไรเหมือนกัน
อืมเพราะบางครั้งถ้าเกิดสมมติเราไปลิอ่านมีกิ๊กนี่มันก็บางครั้งก็มีแต่เสียใช่ไหมถ้าเหมือนลงทุนในหุ้นโอ้โหคิดอาจจะเป็นเล่นหุ้นหวือหวา
ค่ะ ใช่
ก็เป็นไงล่ะก็มีแต่เสีย
อืม
<laughs> ใช่ไหม อืม
ค่ะ
เพราะนั้นก็รักปักใจไว้ดีกว่าอืมรักนานๆอยู่ยาวๆอืม
อืมฮึ รักใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นกัลยาณมิตรกันไปนะคะ มีทิ้งท้ายค่ะประชาสัมพันธ์นะคะหลังจากฟังแปดข้อที่ทำให้พอร์ตพังไปแล้วนะคะ
อืม
ก็มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะของ บี ที เอส จี ไอ เอฟ นะคะ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังมีกองทุนตัวโครงสร้างพื้นฐานนี้อยู่หรือเปล่านะคะล่าสุดเนี่ยเขาลงทุนสร้างสถานีรถไฟฟ้าแห่งใหม่
อืมฮึ
สถานีศึกษาวิทยานะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับเงินเพิ่มปีละ เจ็ดสิบ ล้านบาทด้วยกัน โดยนายสุทธิพงษ์พัวพันธ์ประเสริฐรองกรรมการผู้จัดการนะคะของกลุ่มธุรกิจ Real Estate and Infrastructure Investment ของบลจ.บัวหลวงเนี่ยเปิดเผยนะคะว่า บี ที เอส จี ไอ เอฟ นะคะ
อืม
ได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วว่ามีการลงทุนสร้างสถานีรถไฟฟ้าแห่งใหม่สถานีศึกษาวิทยาระหว่างช่องนนทรีกับสุรศักดิ์ค่ะโดยบริษัทพิจารณาเห็นแล้วนะคะว่าจะทำให้กองทุนมีรายได้จากค่าโดยสาร
อืม
บี ที เอส เพิ่มขึ้น
อืม
เวลาก่อสร้างเนี่ยสิบแปดเดือนหนึ่งปีครึ่งนะคะแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็เปิดดำเนินการได้ปีนั้นเลยนะคะการศึกษาเนี่ยของที่ปรึกษาอิสระคาดการณ์ว่าสถานีศึกษาวิทยานี้จะมีคนเดินทางเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
เก้าพันห้าร้อย เที่ยวต่อวันและจะทำให้รายได้ค่าโดยสารนะคะเพิ่มขึ้น เก้าสิบสี่ ล้านบาทต่อปีตั้งแต่ปีแรกที่ดำเนินการเลยแล้วก็นำมาหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีรายได้สุทธิ เจ็ดสิบ ล้านบาทต่อปีด้วยกัน งบประมาณนะคะในการก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งเป็นงบทั้งหมดเลยนะคะซึ่งกองทุนเนี่ยจะออกเงินครึ่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งทางด้านของ บี ที เอส จี ไอ เอฟ เนี่ยก็จะใช้เงินสดที่มีอยู่ของกองทุนโดยไม่กู้ยืมนะคะเพราะว่าต้นทุนค่าก่อสร้างไม่สูงมากนักและสถานีนี้เองเนี่ยห่างจากสถานีสุรศักดิ์ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร
อืม
ห่างจากสถานีช่องนนทรีหกร้อยสิบ เมตรแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดหาผู้รับเหมานะคะคาดว่าก่อสร้างได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
อื
ดังนั้น
ม
ผู้ลงทุนที่สนใจนะคะก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.บัวหลวงนะคะ ศูนย์สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แอล เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีข้อมูลของบัวหลวงที่เขาเนี่ยดูแลกองทุน บี ที เอส ดี ไอ เอฟ นี้อยู่ แต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ
อืม
ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ
ครับอ่ะเราลากันไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ